ถ้าคุณคิดว่าเรื่องลูกสะใภ้แต่งงานกับพ่อผัวจะจบลงด้วยความสุข คุณคิดผิด เพราะ10 วันหลังจากนั้นเธอได้พบกับความจริงสุดสะพรึง ใครคือเธอที่แท้จริง พ่อผัวต้องการอะไรกันแน่ และเธอจะหนีจากเงามืดนี้ได้หรือไม่ ติดตามชมให้จบเพราะเรื่องราวนี้มีบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ลูกสะใภ้แต่งงานกับพ่อผัว 10 วันต่อมาพบความลับสุดช็อกหลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เช้าวันที่ 10 สายลมเย็นพัดผ่านผ้าม่านสีขาวที่ปลิวไหวเบาๆ แสงแดดอ่อนๆส่องลอดเข้ามาในห้องนอนขนาดใหญ่ ปัทมวรรณลืมตาขึ้นช้าๆ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊ก ติ๊ก เธอเหลือบมองข้างกาย เตียงกว้างนั้นว่างเปล่า พ่อผัวของเธอไม่ได้อยู่ข้างๆ ชายสูงวัยที่เธอเพิ่งแต่งงานด้วยเมื่อ10 วันก่อน เธอลุกขึ้นจากเตียง ปลายเท้าเยียบลงบนพื้นไม้เย็นเฉียบ ขนลุกซู่ทั่วร่าง กลิ่นหอมของกาแฟโชยมาแต่ไกล ปัทมวรรณเดินตามกลิ่นลงไปยังชั้นล่างของบ้าน บ้านหลังนี้ใหญ่โตโบราณและเต็มไปด้วยของเก่า ภาพวาดเก่าๆแขวนเรียงรายตามผนัง รูปของแม่บ้านคนก่อนยังตั้งอยู่บนหิ้งบูชา หญิงสาวก้าวผ่านไปอย่างระวัง ทุกย่างก้าวมีเสียงไม้ลั่นอิดอาด เมื่อถึงห้องครัว ไม่มีใครอยู่ในนั้น มีเพียงกาแฟร้อนวางอยู่บนโต๊ะ ถ้วยยังมีควันลอยกรุ่น เธอขมวดคิ้วรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ทันใดนั้นเสียงเปิดประตูจากห้องใต้ดินก็ดังขึ้น เสียงดังแกรกๆ ปัทมวรรณหันขวับไปทางต้นเสียง ใจเต้นระรัว เธอค่อยๆเดินไปยังประตูบานเก่า บานประตูไม้ถูกเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย แสงไฟสีเหลืองสลัวลอดออกมา กลิ่นอับชื้นตีขึ้นมาแต่จมูก มือสั่นระริกเธอผลักประตูออกช้าๆ เสียงบานพับดังเอียดก้องไปทั่วห้องโถง บันไดไม้ทอดลงไปยังใต้ดินมืดมิด ปัทมวรรณสูดหายใจลึกๆ แล้วตัดสินใจก้าวลงไปทีละขั้น เสียงหัวใจดังชัดเจนในหู เมื่อถึงพื้นห้องใต้ดิน เธอเห็นเงาคนยืนอยู่กลางห้อง พ่อผัวของเธอยืนหันหลังให้ ตรงหน้าเขามีรูปถ่ายมากมายกระจายเกลื่อนพื้น ปัทมวรรณเดินเข้าไปใกล้ ทุกก้าวทำให้เธอเห็นภาพชัดเจนขึ้น ภาพถ่ายทั้งหมดเป็นรูปเธอ ตั้งแต่ก่อนแต่งงาน ภาพที่เธอไม่รู้ว่ามีใครถ่ายไว้ บางรูปถ่ายตอนเธอนอนหลับ บางรูปถ่ายตอนเธออยู่ในห้องน้ำ มือของพ่อผัวกำลังลูบไปบนหนึ่งในรูปเหล่านั้นอย่างแผ่วเบา เสียงพึมพำเบาๆเล็ดรอดออกมา เจ้าสาวแสนสวยของฉัน ปัทมวรรณรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เธอถอยหลังไปช้าๆ พื้นไม้ใต้เท้าเกิดเสียงดังขึ้น พ่อผัวหันขวับมา สายตาแดงก่ำ รอยยิ้มประหลาดปรากฏบนใบหน้า ตื่นแล้วเหรือที่รัก เสียงแหบพร่ากระซิบ ร่างของเขาค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอ ปัทมวรรณหอบหายใจถี่ ขาทั้งสองข้างแข็งเป็นหิน เธอพยายามก้าวถอยหลังต่อ แต่ชนเข้ากับกำแพงเย็นเยียบ พ่อผัวเอื้อมมือมาจับใบหน้าของเธอ ปลายนิ้วเย็นเฉียบลูบไล้อย่างเชื่องช้า ในที่สุดเราก็อยู่กัน2 ต่อ 2เสียงหัวเราะต่ำๆดังในความมืด ปัทมวรรณเบิกตากว้าง เธอเพิ่งสังเกตเห็นสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ข้างภาพถ่าย เธอมองไปที่ปกสมุด มีชื่อของเธอเขียนอยู่ด้วยหมึกแดงฉาน บันทึกรักปัทมวรรณ ขณะนั้นเอง เสียงประตูใต้ดินดังปังปิดลงอย่างแรงจากด้านบน ไฟกระพริบวูบวาบ บรรยากาศเย็นยะเยือกแผ่ซ่านทั่วห้อง ปัทมวรรณรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนไป และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความจริงที่เธอไม่อาจหลีกหนีได้อีกต่อไปปัทมวรรณตัวแข็งทื่อ ขาสั่นจนแทบจะทรุดลงไปกับพื้นเย็นเฉียบของห้องใต้ดิน พ่อผัวของเธอขยับเข้าใกล้อีก แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหลงใหลอันบ้าคลั่ง เธอรู้หรือไม่ว่าฉันเฝ้ามองเธอมานานแค่ไหน เสียงแหบพร่าดังชิดหู ปัทมวรรณกลืนน้ำลายแทบไม่ลง จิตใจว้าวุ่นสับสน ภาพถ่ายรูปถ่ายนับสิบที่กระจายเกลื่อนพื้น สมุดบันทึกที่มีชื่อเธอถูกเขียนด้วยหมึกสีเลือด ทุกอย่างตอกย้ำว่าชีวิตของเธอกำลังตกอยู่ในเงื้อมมือปีศาจ เธอรวบรวมสติ พยายามขยับริมฝีปากที่สั่นเทา ทำไม เสียงเธอเบาหวิวแทบไม่หลุดจากลำคอ พ่อผัวเอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มกว้างขึ้นอย่างน่าขนลุก เพราะเธอทำให้ฉันมีชีวิตอีกครั้ง เขาโน้มตัวลงมาใกล้ มือซ้ายของเขาวางอยู่บนกำแพงข้างศีรษะเธอ มือขวากุมสมุดบันทึกแน่นราวกับกลัวว่ามันจะหลุดลอย แม่ของลูกฉัน ต้องเป็นเธอเท่านั้น หัวใจปัทมวรรณแทบหยุดเต้น เธอสูดหายใจลึกๆ พยายามไม่ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมา ต้องหนี ต้องหาทางหนีให้ได้ แต่ประตูใต้ดินถูกปิดลงจากด้านบน ไม่มีแสงลอดลงมาอีกแล้ว มีเพียงแสงไฟสีเหลืองสลัวที่กระพริบถี่ขึ้นเรื่อยๆ เธอกวาดตามองหาทางออก หากมีช่องทางอื่นที่สามารถหลบหนีได้ พ่อผัวจ้องหน้าเธอไม่วางตา ปลายนิ้วไล้แก้มเธอเบาๆ สัมผัสเย็นเฉียบดังงูรัด เธอไม่ควรต่อต้าน เสียงนั้นแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยอำนาจมืดที่กดทับหัวใจ ปัทมวรรณรวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย ตวัดแขนผลักมือเขาออกสุดแรง แล้ววิ่งพรวดออกไปทางด้านข้างห้องใต้ดิน เสียงฝีเท้าของพ่อผัวตามมาติดๆ อย่าหนี เธอเป็นของฉัน เสียงคำรามดังสะท้อนก้อง ปัทมวรรณเห็นตู้ไม้เก่าๆตั้งอยู่ริมผนัง เธอรีบเปิดตู้ออกอย่างลนลาน ภายในมีถุงเก่าๆและกล่องไม้ใบเล็ก เธอหยิบกล่องขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แล้วรีบซ่อนตัวเข้าไปในตู้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทุกที หัวใจเต้นโครมครามจนแทบทะลุอก เธอแนบตัวกับผนังไม้เย็นเยียบ กลั้นหายใจสุดกำลัง เสียงฝีเท้าหยุดลงหน้าตู้ไม้ เงาใหญ่ทาบทับผ่านรอยแง้มของบานตู้ ที่รักออกมาเถอะ เสียงกระซิบเยือกเย็นดังลอดเข้ามา มือเหี่ยวย่นแตะที่บานตู้ช้าๆ ปัทมวรรณกัดริมฝีปากแน่น มือทั้งสองกำกล่องไม้แน่นจนเลือดแทบหยุดไหล ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์มือถือของพ่อผัวก็ดังขึ้น ครับ ใช่ ผมจะขึ้นไปเดี๋ยวนี้ เสียงโทรศัพท์ดังช่วยชีวิตเธอไว้ชั่วคราว เงานั้นหายไปจากหน้าตู้ เสียงฝีเท้าหนักๆเดินห่างออกไป ปัทมวรรณรอจนแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ เธอค่อยๆเปิดตู้ แสงไฟริบหรี่ยังคงกระพริบไม่หยุด เธอเปิดกล่องไม้อย่างระมัดระวัง สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหล จดหมายเก่าๆหลายฉบับ ภาพถ่ายหญิงสาวคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายเธออย่างน่าตกใจ และใบมรณบัตรของหญิงคนนั้น ชื่อในใบมรณบัตรคือปัทมา วรรณวิไล หญิงสาวรู้สึกหนาวสถานไปทั้งตัว นั่นคือชื่อของเธอ แต่วันเกิดในเอกสารนั้นตรงกับวันเกิดของเธอแป๊ะ เธอเริ่มรู้แล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติมากกว่าที่คิด มือเธอสั่นระริกพลิกจดหมายขึ้นมาอ่าน ถึงปัดมาที่รักของฉัน ฉันไม่อาจทนอยู่โดยไม่มีเธอได้ แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากเธอจากฉัน ฉันจะทำทุกทางเพื่อให้เธอกลับมาเป็นของฉันอีกครั้ง ลายมือคุ้นตาเป็นลายมือของพ่อผัว น้ำตาของปัทมวรรณไหลริน เธอเริ่มต่อภาพในหัวได้ชัดเจนขึ้น หญิงสาวในภาพคือภรรยาเก่าของพ่อผัว ที่มีหน้าตาเหมือนเธอราวกับฝาแฝด เขาเลือกเธอมาแต่งงานไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะเธอคือเงาของอดีตที่เขาไม่เคยลืม เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง เขากลับมาแล้ว ปัทมวรรณรีบเก็บกล่องไม้ไว้ในเสื้อ แล้ววิ่งพรวดขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว เสียงพ่อผัวตะโกนลั่น กลับมา เธอไม่มีวันหนีไปได้ หญิงสาวพุ่งตัวไปยังประตู มือจับลูกบิดแน่น เธอบิดสุดแรง ประตูเปิดออกด้วยเสียงดังสนั่น แสงแดดจ้าจากภายนอกสาดเข้ามา เธอวิ่งพรวดออกจากบ้าน เสียงฝีเท้าของพ่อผัวตามมาติดๆ ปัทมวรรณกลับมาเดี๋ยวนี้ แต่เธอไม่หยุด วิ่งสุดแรงเกิดไปยังถนนใหญ่ เสียงลมหายใจหอบกระชั้นขณะวิ่งผ่านรั้วเก่าๆ เมื่อถึงถนนเธอโบกรถคันแรกที่แล่นผ่าน รถกระบะคันหนึ่งจอดลงกระทันหัน ชายคนขับมองเธออย่างตกใจ หนูเป็นอะไร ปัทมวรรณขึ้นรถทั้งน้ำตา ช่วยพาหนูไปที่สถานีตำรวจทีค่ะ รถออกตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอหันกลับไปมองทางบ้านหลังนั้น เธอเห็นพ่อผัวยืนอยู่ตรงรั้วบ้าน จ้องมองเธอด้วยสายตาว่างเปล่า ริมฝีปากขยับช้าๆ เรายังไม่จบกันนะที่รัก คำพูดนั้นก้องอยู่ในหัวเธอไม่หยุด แม้รถจะแล่นออกไกลแค่ไหน หัวใจเธอยังคงเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว ภาพจดหมายภาพถ่ายและใบมรณบัตรยังฉายชัดในความคิด ความลับที่ซ่อนอยู่ตลอด10 วันที่ผ่านมา ได้เปิดเผยออกมาแล้ว แต่มันอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มในหู แต่เสียงหัวใจของปัทมวรรณกลับดังกว่า เธอหอบหายใจถี่ มือกุมอกแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด ชายคนขับเหลือบมองเธอเป็นระยะ หนูหนีใครมาเหรอ ปัทมวรรณส่ายหน้า เสียงพูดแทบไม่หลุดออกมา เธอกำกล่องไม้ในอกแน่นขึ้น กลัวว่าจะถูกชิงไป กลัวว่าจะไม่มีหลักฐาน รีบไปคะ ได้โปรด ชายคนนั้นพยักหน้า เร่งเครื่องจนเสียงดังก้อง สองข้างทางเป็นป่าโปร่ง แสงแดดลอดผ่านต้นไม้สูงใหญ่ แต่ในใจเธอมืดสนิท เธอรู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา เมื่อถึงตัวเมือง ปัทมวรรณรีบบอกให้หยุดหน้าสถานีตำรวจ เธอเปิดประตูรถก่อนรถจะจอดสนิทดี วิ่งพรวดเข้าไปข้างใน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ตำรวจนายหนึ่งรีบเดินเข้ามาหาเธอ ใจเย็นใจเย็นครับเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวหอบหายใจ น้ำตาไหลพราก หนูถูกหลอกให้แต่งงาน เขาไม่ใช่คนปกติค่ะ ตำรวจพาเธอไปนั่งที่โต๊ะสอบสวน เล่ามาให้ละเอียดนะครับ ปัทมวรรณหยิบกล่องไม้ออกมา เปิดออกให้ตำรวจดู เมื่อเห็นภาพถ่ายใบมรณบัตรและจดหมายทั้งหมด สีหน้าตำรวจเปลี่ยนไปทันที นี่คุณเป็นคนในใบมรณบัตรจริงหรือ หญิงสาวพยักหน้า มือยังคงสั่นไม่หยุด แต่หนูยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ใบมรณบัตรนี้ หนูไม่เคยเห็นมาก่อน ตำรวจรีบเรียกเจ้าหน้าที่เพิ่ม ภาพถ่ายหญิงสาวในกล่อง เหมือนเธอราวกับพิมพ์เดียวกัน นายตำรวจอาวุโสมองจดหมายอย่างครุ่นคิด นี่มันลายมือของปรีชาแน่ๆ ปัทมวรรณขมวดคิ้ว คุณรู้จักเขา นายตำรวจถอนหายใจหนักๆ ปรีชาเคยเป็นคดีเก่าเมื่อ10 กว่าปีก่อน หลังภรรยาเขาเสียชีวิตอย่างปริศนาเขากลายเป็นคนเก็บตัว เคยมีคนแจ้งว่าเขาหมกมุ่นกับการปลุกวิญญาณและไสยศาสตร์ ปัทมวรรณตัวชาไปทั้งร่าง เขาใช้หนูแทนที่ภรรยาเก่าใช่ไหมคะ นายตำรวจพยักหน้า และดูเหมือนเขาเตรียมเรื่องนี้มานานมากแล้ว เราจะส่งทีมไปตรวจค้นบ้านเขาทันที หญิงสาวน้ำตาไหลพราก ในที่สุดเธอก็ไม่ต้องเผชิญเรื่องนี้คนเดียวอีกต่อไป เวลาผ่านไปไม่นาน ตำรวจอีกชุดรีบออกเดินทางไปบ้านของปรีชา ปัทมวรรณถูกพาไปอยู่ในห้องปลอดภัย แต่ใจเธอยังไม่สงบ ภาพสุดท้ายก่อนออกมาจากบ้านยังติดตา สายตาว่างเปล่า ริมฝีปากขยับอย่างเงียบงัน เรายังไม่จบกันนะที่รัก เสียงนั้นยังดังก้องในใจ กลางคืนตกลงมาอย่างรวดเร็ว ฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เธอนั่งกอดเข่าบนเก้าอี้ในห้องเล็กๆ มือยังจับกล่องไม้อยู่แน่น เจ้าหน้าที่หญิงนำอาหารมาให้ คุณควรกินอะไรก่อนนะคะ ปัทมวรรณส่ายหน้า ไม่มีแรงจะกิน ในหัวมีแต่คำถาม เขารู้ไหมว่าเธอไปอยู่ที่ไหนแล้ว เขาจะตามมาไหม มือถือเธอถูกเก็บไว้เพื่อความปลอดภัย เจ้าหน้าที่หญิงนั่งลงข้างๆ ไม่ต้องห่วงนะคะเราคุ้มกันคุณเต็มที่ แต่คำปลอบใจนั้นแทบไม่มีผล ในใจเธอรู้ดี ถ้าเขาคิดจะตามหาเธอจริงๆ เขาต้องมีทางแน่ ในคืนนั้นเอง เวลาเกือบเที่ยงคืน เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อกปัทมวรรณสะดุ้งเฮือก เจ้าหน้าที่หญิงรีบลุกไปดู แต่เมื่อเปิดประตูออกไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งเสียบไว้ที่ช่องประตู เธอหยิบขึ้นมาอ่าน ตัวอักษรสีแดงเลือดเขียนไว้เพียงประโยคเดียว ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เมื่อปัทมวรรณเห็นข้อความนั้น เธอแทบเป็นลม มือเย็นเฉียบ ริมฝีปากสั่นระริก เจ้าหน้าที่รีบแจ้งหัวหน้าทันที สถานีตำรวจถูกเพิ่มกำลังคุ้มกันทันที แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาส่งข้อความมาได้อย่างไร หรือมีใครในนี้ที่เป็นพวกเขา เวลาเดินไปอย่างเชื่องช้า นาฬิกาบนผนังดังติ๊ก ติ๊ก ทุกวินาทีเหมือนนานนับชั่วโมง ปัทมวรรณนั่งกอดตัวเองแน่น ตาแดงก่ำไม่หลับเลยทั้งคืน รุ่งเช้าตำรวจที่ไปค้นบ้านกลับมาพร้อมรายงาน ในห้องใต้ดินนั้น พวกเขาพบสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว มีตุ๊กตาคนขนาดเท่าจริงถูกแต่งตัวด้วยชุดเจ้าสาว เหมือนชุดที่เธอใส่ในวันแต่งงาน มีแท่นบูชาเต็มไปด้วยกระดาษยัน และบันทึกอีกหลายเล่ม ในบันทึกนั้น มีข้อความว่า พิธีต้องสมบูรณ์ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ร่างต้องถูกผูกไว้กับจิตวิญญาณเก่า ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้หากพิธีเริ่มขึ้นแล้ว ปัทมวรรณอ่านรายงานนั้นด้วยมือสั่นระริก เธอเกือบตกเป็นเครื่องสังเวยในพิธีบ้าคลั่งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกที่สุด คือประโยคสุดท้ายในบันทึก หากเจ้าสาวหนีไปได้ พิธีจะเริ่มใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม หญิงสาวซบหน้าลงกับโต๊ะ เธอรู้ดีว่าฝันร้ายนี้ยังไม่จบ เธอต้องหาวิธีปกป้องตัวเอง ก่อนที่เขาจะลงมืออีกครั้ง เมื่อเงยหน้าขึ้น เธอมองกล่องไม้ใบเดิมอีกครั้ง ใต้ก้นกล่องเธอสังเกตเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งซ่อนอยู่ เธอค่อยๆแกะมันออกมา เป็นภาพถ่ายเก่าๆขาดรุ่งริ่ง ภาพของหญิงสาวอีกคนหนึ่ง เขียนชื่อไว้ว่า ปัทมาวรรณวิไลรุ่นก่อน ด้านหลังภาพเขียนด้วยลายมือพ่อผัวว่า ครั้งนี้จะไม่พลาดอีก ปัทมวรรณตัวเย็นเฉียบ ในหัวมีคำถามมากมาย รุ่นก่อน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกงั้นหรือ มีผู้หญิงคนอื่นตกเป็นเหยื่อก่อนหน้าเธอหรือ เธอต้องรู้ความจริงให้ได้ เพราะบางทีความลับนี้อาจเป็นกุญแจหยุดยั้งเขา ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ปัทมวรรณกอดกระดาษแผ่นนั้นไว้แน่น หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เธอมองชื่อด้านหลังภาพอีกครั้ง ปัทมาวรรณวิไลรุ่นก่อน มีหญิงสาวอีกคน หน้าตาคล้ายเธออย่างน่าขนลุก หญิงคนนั้นตายไปแล้ว หรือหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เธอตัดสินใจลุกขึ้น ไปหานายตำรวจอาวุโสที่ช่วยเธอ คุณคะหนู หนูเจอสิ่งนี้ค่ะ เธอยื่นภาพเก่าให้เขา ชายชราขมวดคิ้วเมื่อเห็นภาพนั้น พระเจ้า มันจริง เขารีบเปิดแฟ้มเก่าๆบนโต๊ะ หยิบแฟ้มคดีหนึ่งออกมา เมื่อ 12 ปีก่อน มีหญิงสาวชื่อปัทมาวรรณวิไลหายตัวไป เป็นภรรยาของปรีชา เธอหายไปอย่างไร้ร่องรอยหลังแต่งงานได้เพียง10 วัน ปัทมวรรณขนลุกเกลียว 10 วันเหมือนกับเธอ แต่ทำไมชื่อถึงเหมือนกันคะ นายตำรวจถอนหายใจหนักๆ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเขาอาจจงใจเลือกผู้หญิงที่ชื่อเดียวกัน เพื่อให้พิธีบ้าๆนั่นสมบูรณ์ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเครียดกดดัน แล้ว ผู้หญิงคนนั้นล่ะครับเธอตายแล้วจริงหรือ ชายชราเงียบไปครู่หนึ่ง จนถึงตอนนี้ เราไม่เคยพบศพ ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน แต่ในบันทึกที่พบเมื่อวานมีภาพของเธอในชุดเจ้าสาว พร้อมกับข้อความว่าเป็นหนึ่งเดียวตลอดกาล ปัทมวรรณแทบหายใจไม่ออก เธอเริ่มเข้าใจ ว่าชีวิตของเธอแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ คุณคะหนูอยากรู้ทุกอย่าง หนูต้องรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป นายตำรวจพยักหน้า ดีแล้วที่เธอไม่ยอมหนี ถ้าเราหาความจริงได้ เราอาจหยุดเขาได้ตลอดไป ช่วงบ่ายวันนั้น ปัทมวรรณถูกพาไปที่ห้องเก็บหลักฐาน มีแฟ้มเอกสารเก่าหลายสิบแฟ้มวางเรียงราย แสงจากหลอดไฟสีขาวนวลทำให้บรรยากาศในห้องดูเย็นเยือก กลิ่นกระดาษเก่าๆลอยแตะจมูก เธอเปิดแฟ้มคดีเก่าออกช้าๆ ภาพของหญิงสาวในแฟ้มหลายคนดูคล้ายกันจนน่าขนลุก ไม่ใช่แค่ปัทมาวรรณวิไลรุ่นก่อน ยังมีหญิงสาวอีก2 คน หน้าตารูปร่างคล้ายคลึงกับเธออย่างไม่น่าเชื่อ ทุกคนหายตัวไปภายใน10 วันหลังแต่งงาน เธอรู้สึกเหมือนถูกคลื่นความเย็นโถมกระหน่ำ มือนั้นสั่นระริกขณะพลิกหน้ากระดาษไปทีละหน้า ภาพสุดท้ายในแฟ้ม เป็นภาพวาดยันโบราณ มีตัวหนังสือโบราณเขียนกำกับ นายตำรวจอธิบายเสียงเครียด เขาเชื่อว่าหากใช้หญิงสาวที่เหมือนภรรยาเก่า และทำพิธีในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะสามารถเรียกวิญญาณกลับมาอยู่ในร่างใหม่ได้ ปัทมวรรณสะอื้นเบาๆ เธอเกือบถูกใช้เป็นร่างใหม่ของหญิงคนนั้น เวลาล่วงเลยถึงค่ำอีกวัน ข่าวการค้นบ้านของปรีชาเริ่มแพร่ออกไป แต่ตัวเขายังไม่ถูกจับ เขาหายตัวไป นายตำรวจน่าเครียดสุดขีด เขาเป็นคนฉลาดมาก รู้จักหลบซ่อนเป็นอย่างดี และตอนนี้เขาต้องโกรธมาก กลางดึกคืนนั้น ในห้องพักของปัทมาวรรณที่สถานี เธอพยายามข่มตาให้หลับ แต่ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในห้อง ที่รัก ฉันอยู่ใกล้เธอเสมอ เสียงนั้นชัดเจน ราวกับมีคนมากระซิบข้างหู เธอลืมตาโพลง กวาดตามองไปรอบห้อง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มือเย็นเฉียบ เหงื่อผุดเต็มฝ่ามือ เธอลุกพรวดจากเตียง รีบวิ่งไปเคาะประตูห้องเจ้าหน้าที่ ช่วยด้วยค่ะ เขาอยู่ที่นี่ เจ้าหน้าที่รีบเปิดประตูเข้ามา แต่ไม่พบร่องรอยใดๆ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทันที และในจังหวะหนึ่ง พวกเขาเห็นเงาร่างชายคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าห้องพักของเธอ มือวางอยู่บนบานประตู ยืนนิ่งนานหลายนาที ก่อนจะหายไปจากภาพอย่างไร้ร่องรอย ปัทมวรรณตัวสั่นเทิ้ม น้ำตาไหลพราก เขาจะไม่หยุดจริงๆใช่ไหมคะ นายตำรวจจับมือเธอแน่น ไม่ต้องห่วงเราจะไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายเธอ แต่เธอต้องเข้มแข็งกว่านี้ วันต่อมา ทีมตำรวจพิเศษถูกเรียกมาเสริมกำลัง บ้านร้างหลายหลังที่อยู่รอบเมืองถูกตรวจค้นอย่างละเอียด เพราะเชื่อว่าปรีชาน่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆ ในขณะเดียวกัน ปัทมวรรณพบเบาะแสสำคัญ เธอสังเกตเห็นตราประทับโบราณบนภาพยันในแฟ้ม มันตรงกับตราที่อยู่ใต้กล่องไม้ที่เธอเก็บมา เธอรีบแจ้งนายตำรวจ ตรานี้มีความหมายว่าอะไรคะ นายตำรวจนำตรานั้นไปให้ผู้เชี่ยวชาญดู หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียด ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า นี่คือตราของสมาคมไสยศาสตร์ใต้ดิน กลุ่มหนึ่งในอดีต มีพิธีกรรมที่เชื่อว่าสามารถเรียกวิญญาณมาเข้าร่างใหม่ได้ แต่ต้องใช้ร่างหญิงสาวที่มีความสอดคล้องทางจิตกับวิญญาณเก่า ปัทมวรรณหายใจติดขัด ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอคือร่างที่ถูกเลือกมาอย่างจงใจ และตอนนี้ เธอคือเป้าหมายที่เขาต้องการสุดชีวิต คืนนั้น พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างบนท้องฟ้า เมืองทั้งเมืองเหมือนถูกปกคลุมด้วยเงามืด ทีมตำรวจเสริมกำลังสถานีอย่างเข้มงวด แต่มันไม่อาจดับความหวาดกลัวในใจปัทมวรรณได้ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊ก ติ๊ก ทุกวินาทีเหมือนกำลังนับถอยหลัง และในเวลา 23:59 น.สัญญาณเตือนภัยในสถานีดังขึ้นอย่างกระทันหัน ไฟดับพรึบทั้งอาคาร เสียงกรีดร้องดังลั่นจากชั้นล่าง เขามาแล้ว เสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกน ปัทมวรรณถูกพาตัวขึ้นไปซ่อนในห้องนิรภัย แต่ระหว่างทาง เธอเห็นเงาร่างสูงใหญ่ของปรีชา เดินช้าๆผ่านโถงทางเดิน ดวงตาสีแดงฉานจ้องมองมาไม่กระพริบ ริมฝีปากขยับช้าๆ เรายังไม่จบกัน ที่รัก เสียงฝีเท้าดังก้องในโถงทางเดิน ปัทมวรรณหอบหายใจ ขาแทบไม่มีแรงจะก้าวต่อ รีบเข้าไปในห้องนิรภัย เจ้าหน้าที่ประคองเธอไปข้างหน้า ไฟฉุกเฉินกระพริบสลับแดงส้ม เงาร่างในมุมมืดเหมือนเคลื่อนไหวได้เอง เสียงกระซิบยังแว่วมาไม่หยุด ที่รักกลับมาเถอะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หัวใจของปัทมวรรณเต้นแรงแทบระเบิด เธอรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลรอบตัว เหมือนบางสิ่งไร้รูปร่างกำลังบีบคอเธอช้าๆ เมื่อมาถึงหน้าห้องนิรภัย เจ้าหน้าที่รีบสแกนบัตร ผลักเธอเข้าไปข้างใน ประตูเหล็กปิดสนิทพร้อมเสียง ปัง ปัทมวรรณทรุดลงกับพื้น หอบหายใจถี่ แต่เสียงกระซิบยังไม่หยุด ไม่มีประตูไหนขังฉันได้ ที่รัก เธอร้องไห้ออกมาอย่างหมดแรง ในห้องนิรภัยมีเพียงแสงไฟสีฟ้าสลัว กลิ่นโลหะจางๆทำให้รู้สึกเย็นเยือกเข้าไปถึงกระดูก ผ่านไปไม่กี่นาที เสียงบางอย่างดัง ครืด ครืด ประตูเหล็กสั่นสะเทือนเบาๆ เขาอยู่ข้างนอก ปัทมวรรณร้องลั่น เจ้าหน้าที่ทางวิทยุแจ้งขึ้น เป้าหมายอยู่บริเวณชั้น3กำลังพยายามเข้าไปในห้องนิรภัย เสียงในวิทยุดังขาดหายเป็นระยะ เหมือนมีสัญญาณรบกวนบางอย่าง ปัทมวรรณมองนาฬิกาบนผนัง เวลา 0:11 น.พระจันทร์เต็มดวงอยู่ตรงกลางฟ้า คืนนี้คือคืนพิธีกรรม เธอเริ่มเข้าใจแผนของเขา ไม่ใช่แค่ลักพาตัว เขาต้องการพาเธอกลับไปทำพิธีในเวลาที่กำหนด ทันใดนั้น ไฟในห้องนิรภัยดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง ปัทมวรรณกรีดร้องสุดเสียง เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากมุมมืด ไม่ต้องกลัว เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป เธอคลำหาไฟฉายฉุกเฉินในลิ้นชัก เมื่อเปิดไฟฉายได้ ลำแสงส่องไปเจอเงาร่างผู้ชายสูงใหญ่ ยืนพิงประตูด้านใน เป็นไปไม่ได้ ประตูเหล็กถูกล็อกจากด้านนอก เขาเข้ามาได้อย่างไร ปัทมวรรณตัวสั่นเทิ้ม เธอหันรีหันขวางหาทางหนี แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง ชายคนนั้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาแดงฉาน รอยยิ้มบิดเบี้ยวเกินมนุษย์ เธอเป็นของฉัน ของฉันเพียงผู้เดียว ในจังหวะสุดท้าย ประตูนิรภัยเปิดผางออกด้วยแรงกระแทก เจ้าหน้าที่บุกเข้ามายิงกระสุนยางใส่เขา ร่างชายคนนั้นกระเด็นชนผนัง แต่กลับลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ เหมือนไม่รู้สึกเจ็บปวด เสียงหัวเราะต่ำยังดังไม่หยุด ไม่มีทางหยุดฉันได้ เจ้าหน้าที่พุ่งเข้ารวบตัวเขา สวมกุญแจมือแน่น แต่เขายังมองปัทมาวรรณไม่กระพริบ ริมฝีปากขยับช้าๆ คืนนี้พิธียังไม่จบ ฉันจะกลับมาหาเธอ คำพูดสุดท้ายทำให้ปัทมาวรรณใจสั่น เธอหมดแรงทรุดตัวลงกับพื้น หลังจากเหตุการณ์สงบลง นายตำรวจอาวุโสรีบสั่งควบคุมตัวปรีชาไปที่ศูนย์คุมขังพิเศษ แต่พวกเขารู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ ทีมสืบสวนค้นบ้านหลังอื่นที่ปรีชาเคยไป และที่บ้านร้างหลังหนึ่งในป่า พวกเขาพบแท่นพิธีเก่าๆ มีรูปหญิงสาวนับ10แผ่นติดอยู่บนผนัง แต่ละใบจารึกชื่อเดียวกัน ปัทมาวรรณวิไล ภาพสุดท้ายที่อยู่ตรงกลาง เป็นภาพของปัทมาวรรณในวันแต่งงาน ใหม่เอี่ยมใส่ชุดเจ้าสาวสีขาว ใบหน้าซีดขาวของหญิงสาวในภาพ เหมือนกำลังร้องไห้ เจ้าหน้าที่รีบนำภาพทั้งหมดเก็บเป็นหลักฐาน คืนถัดมา ปรีชาถูกคุมตัวในห้องขังพิเศษ แต่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เวลา 3:33 น.เขาลืมตาขึ้นกลางดึก หัวเราะเบาๆ และพูดคำเดิมซ้ำๆ ฉันจะกลับไปหาเธอ คืนนี้หรือคืนไหน ฉันจะหาเธอจนเจอ ไหน หลายวันผ่านไป ปรีชาถูกควบคุมตัวแน่นหนาในห้องขังพิเศษ แต่ปัทมวรรณยังคงหวาดระแวง ในใจรู้ดีว่าพิธีนั้นยังไม่ถูกทำลาย เธอเลือกที่จะเดินหน้า ร่วมมือกับตำรวจเพื่อเปิดโปงเครือข่ายเบื้องหลัง ไม่นานพวกเขาพบหลักฐานใหม่ มีสมาคมลับเบื้องหลังพิธีกรรมเหล่านั้นจริง มีรายชื่อหญิงสาวอีกหลายคนถูกจัดเตรียมไว้ ปัทมวรรณตัดสินใจลุกขึ้นสู้ เพื่อปกป้องผู้หญิงคนอื่นไม่ให้ต้องเผชิญฝันร้ายเดียวกัน เธอเผาภาพถ่ายเก่ากล่องไม้และยันทั้งหมด เปลวไฟลุกโชนกลางความมืด ในขณะเดียวกัน ปรีชานั่งนิ่งในห้องขัง ยิ้มแผ่วเบา ริมฝีปากขยับอีกครั้ง ฉันจะหาเธอ ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้า เสียงหัวเราะเบาๆยังคงดังก้องในหูของปัทมาวรรณ แต่คราวนี้ เธอไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เธอคือผู้เปิดโปงความมืดที่ซ่อนอยู่ เรื่องราวนี้อาจจะจบลงสำหรับเธอในวันนี้ แต่สำหรับคนอื่น มันเพิ่งเริ่มต้น